การถอดถอน
ใช่
ก็เอาเป็นว่ามุมของทางคุณวีระกานต์มองว่าถ้าว่ากันไปตามหลักการว่ากันไปตามกฎหมายเนี่ยในเมื่อรัฐธรรมนูญ2550 ไม่มีแล้ว ก็ไม่จำเป็นที่จะต้องหยิบเรื่องนี้นำมาพิจารณานำไปสู่การถอดถอนนะคะทีนี้พูดถึงสนช.ค่ะ
ใช่ ครับ
มีประเด็นอยู่เรื่องสองเรื่องเหมือนกันนะคะที่เข้ามานอกเหนือจากเรื่องของอำนาจในการถอดถอนว่ามีหรือเปล่าหนึ่งเลยสนช.มี220 คนแต่ก่อนหน้านี้มีไม่ครบมีไม่ถึงบางส่วนบอกว่าจริงๆกำหนดเอาไว้ว่าไม่เกิน220ก็ไม่จำเป็นจะต้องถึงก็ได้
ครับ
แต่สุดท้ายก็มีการแต่งตั้งจนครบ
แต่งตั้งเพิ่มเติมเข้ามา
220 ก็คือจำนวน28
ครับ
คนนะคะ
ครับ
แล้วก็เลยวิพากษ์วิจารณ์กันว่ามันสิ้นเปลืองงบประมาณหรือเปล่าจริงๆไม่จำเป็นจะต้องเอามาให้มันครบก็ได้เพราะมีอยู่190กว่าคนเนี่ยก็น่าจะสามารถตรากฎหมายต่างๆที่มีการนำมาพิจารณากันได้และอีกหนึ่งประเด็นค่ะที่เป็นข้อครหาเหมือนกันก็คือการยื่นแสดงบัญชีทรัพย์สินและหนี้สิน จำชื่อไม่ได้นะคะพลเอก อิดสักอย่างเนี่ยนะคะที่ได้เป็นคนนำไปฟ้องต่อศาลปกครอง
ครับ
ว่าจะขอ ไม่ให้มีการยื่นบัญชีทรัพย์สินซึ่งตอนหลังศาลก็ได้มีการ ออกมาบอกแล้วว่าไม่ได้นะคุณต้องยื่นอันนี้มันสะท้อนให้เห็นถึงอะไรได้บ้างคะ
ข้อแรกเนี่ยไอ้เรื่อง ครบหรือไม่ครบสนช.ตามที่ธรรมนูญชั่วคราวกำหนดเนี่ย
ค่ะ
ผมมีความเห็นว่า อย่าไปบ่นว่ามันสิ้นเปลืองเลย
อ๋อ
มันจะมีจำนวนเท่าใดก็ จ่ายเงินเดือนไปเถอะฮะ
ค่ะ
เพราะว่าฆ่าควายแล้วอย่าเสียดายพริก
ค่ะ
ฆ่าควายอย่าเสียดายเกลือ เรื่องนี้มันเรื่องใหญ่งานประเทศชาติจะใช้คนสัก200คน50คน300คนก็ไม่มีใครว่า
อืม ค่ะ
ไม่สิ้นเปลืองจนเกินเหตุหรอก
ค่ะ
แต่ประเด็นที่สองก็คือ ประเด็นที่ไม่ยอมแสดงบัญชีทรัพย์สินกันเนี่ย
อืม
อันนี้แหละเป็นประเด็นใหญ่เป็นประเด็นที่ประชาชนควรจะสนใจ
ค่ะ
จับตามอง แล้วคณะสนช.เอง ก็ควรจะได้มองตัวเอง ให้จงหนักคือให้พิจารณาปัญหานี้ให้หนักทีเดียวเพราะว่าอะไร เพราะว่า บ้านเมืองเราก็ต้องการความโปร่งใส ต้องการความคนสุจริต พิสูจน์ได้ มาทำงานการเมือง
ค่ะ
นี่ไอ้ที่ปฏิรูปมาเนี่ยก็เพราะว่า เรื่องปัญหานี้แหละปัญหาที่ว่าคนการเมืองไม่สะอาดพอไม่โปร่งใสพอ เพราะนั้นก็ขาดความเชื่อถือแล้วก็เข้ามาทำหน้าที่ แต่ว่าเมื่อเข้ามาทำหน้าที่แล้ว ก็ แบบว่าจะเอาเปรียบ ไม่ยอมแสดงบัญชีทรัพย์สิน
ค่ะ
หนี้สินของตนเองเนี่ย คือคนถ้าเริ่มจาก ตรงนี้แล้วเนี่ยมันก็ขาดความน่าเชื่อถือ
อืม
คนที่เป็นสนชเนี่ย หรือสปชก็ไม่รู้ เรียกย่อว่าอะไรก็ตามแต่
ค่ะ ค่ะ
ต้องสำรวจตัวเองว่าอันนี้เป็นเครื่องเพิ่มศรัทธาหรือเป็นเครื่องทำลายศรัทธา
อืม
แต่คนก็ทำท่าจะเชื่อถืออยู่ก็พอดีก็เลยเลิกเชื่อถือกันเลย นะ
ค่ะ
นี่ถ้าต้องการทำลายศรัทธาก็เอาสิ เอาเปรียบเลยคือนักการเมืองที่มาจากการเลือกตั้งถูกบังคับให้แสดงบัญชีทรัพย์สิน
อืม
ทุกคนก็เต็มใจแสดงบัญชีทรัพย์สินเพราะอาสาสมัครเข้ามา
ค่ะ
แล้วก็ ส่วนพวกสนชที่ว่าเนี่ย
ค่ะ
ไม่ได้เลือกตั้ง มาจากการแต่งตั้ง แล้วธรรมดาก็อวดอ้างว่าจะต้องเป็นคนดี แต่ว่าไม่กล้าแสดงบัญชีทรัพย์สิน ใช้ไม่ได้
อืม
ใช้ไม่ได้
เถียงคือมีการเถียงมาเหมือนกันนะคะไม่แน่ใจข้างๆคุณครูหรือเปล่าว่า
ว่า
เราไม่ได้อยู่ในตำแหน่งนักการเมืองเหมือนเราไม่ได้เป็นนักการเมืองเราไม่จำเป็น ต้องแสดง
แบบนี้แหละแบบนี้
ค่ะ ตรงนี้
มัน ใช้ไม่ได้หรอกครับพูดแบบนี้เนี่ยคือลงท้ายก็จะมาบอกว่าเราไม่ใช่นักการเมือง
อืม ค่ะ
แล้วคุณมาทำงานอะไร
อืม
ถ้าคุณยังไม่รู้ว่าคุณทำงานอะไรหน้าที่อยู่ตรงไหนเนี่ยก็คุณจะมาเป็นสนชไปให้มันเปลืองเงินเดือนทำไมทีนี้ผมจะเสียดายเงินเดือนขึ้นมาละถ้าหากว่าพวกคุณไม่มีความเข้าใจในฐานะของตัวเอง
ค่ะ ค่ะ เพราะฉะนั้นสนชเนี่ยคุณควรที่จะต้องแสดงบัญชีทรัพย์สินไปตาม
ต้องแสดงบัญชีทรัพย์สินแม้กฎหมายสมมุติว่ากฎหมายใบบัญญัติไว้คุณก็ต้องแสดงบัญชีทรัพย์สินเพราะ
อืม
คุณมาทำงานเพื่อสาธารณะ และเป็นงานการเมือง
ค่ะ
ก็ต้องเพื่อความบริสุทธิ์ใจต้องแสดงบัญชี
ค่ะ
ตอนที่พรรคพลังธรรมผมจำได้เข้าร่วมรัฐบาล แล้วก็พลตรีจำลอง รวมทั้ง คุณทักษิณเข้าร่วมรัฐบาลซึ่งอยู่ในฐานะสมาชิกพรรคพลังธรรม ตอนนั้นเนี่ยผมจำได้ว่า กฎหมายไม่ได้ยังไม่ได้บังคับ ให้แสดงบัญชีทรัพย์สิน
ค่ะ
ต่อปปช.
ค่ะ
และต่อสาธารณะ แต่พรรคพลังธรรมเขาเองเขาเพื่อความโปร่งใสเป็นตัวอย่าง เขาแสดงบัญชีทรัพย์สิน ต่อสาธารณะเลย บัญชีทรัพย์สินและหนี้สิน
อืม
อย่างนั้นก็ทำให้คน หมดความคลางแคลงใจ
ค่ะ
ไม่สงสัยเลย
อืม
แต่ถ้าเป็นแบบนี้ แล้วก็ใช้วิธีตะแบงตะแบงเอาหนึ่ง
อืม
จบแล้วครับ
ค่ะ
ทั้งสภานั่นน่ะเจ๊งแล้ว แล้วไอ้ยิ่งตัวเองมาไม่ชอบทำที่จะมาทำกฎหมาย ให้ประเทศนี้
ค่ะ
ก็ยิ่งหนักทีนี้
ค่ะ
การไม่แสดงบัญชีทรัพย์สินก็ทำให้ยิ่งเห็นว่าไม่ชอบธรรมหนักยิ่งขึ้นไปอีก
ก็เรียกว่าสร้างความคลางแคลงใจให้กับประชาชนนะคะ
ไม่สร้างศรัทธาเลย
เสื่อมศรัทธากันไปเลยทีเดียวนะคะอันนี้คือว่าในเรื่องของสนช. ทีนี้อันนี้คือสนช.นี่หน้าที่แน่ๆอยู่แล้วแต่ว่ามีคนพยายามที่จะมาตะแบงว่าเขาไม่ใช่เขาไม่จำเป็นนะคะแต่อีกอันนึงที่น่าจะไม่ได้มีบัญญัติเอาไว้ก็คือสมาชิกสภาปฏิรูปแห่งชาติหรือว่าสปช.
ครับ สปช.
อันนี้เนี่ย เรียนถามคุณวีระกานต์คิดว่าจำเป็นมากน้อยแค่ไหนที่สปช.จะต้องแสดงบัญชีทรัพย์สินนะคะ
ก็จำเป็นถ้าคำนึงถึงว่าความสุจริตความโปร่งใส เป็นหลักสำคัญ ก็จำเป็นจะต้องแสดงบัญชีทรัพย์สิน แต่ถ้ามาถึงยุคนี้บอกว่าไม่สำคัญขึ้นมาแล้วเรื่องสุจริตเรื่องโปร่งใส ก็เชิญตามสบาย
ค่ะ
ฮะแต่ถ้ายังถือว่ามันเป็นปัญหาสำคัญอยู่สปช.ก็ต้องแสดงบัญชีทรัพย์สิน
ค่ะ
เช่นเดียวกับที่สสเขาเคยแสดง
ค่ะ ทีนี้สัปดาห์ที่ผ่านมานะคะสปช.ก็เป็นข่าวครึกโครมเลยทีเดียวนะหลังจากที่มีโผรายชื่อออกมา
ครับ
แต่ณขณะที่เราบันทึกเทปอยู่เราก็ยังไม่เห็นรายชื่ออย่างเป็นทางการนะคะว่าตกลงโผที่เราเห็นก่อนหน้านี้เนี่ยตรง 100% หรือว่ามีการเปลี่ยนแปลงรายชื่อใครอย่างไรบ้าง เรียนถามความคาดหวังแล้วกันนะคะ หลังจากที่ได้เห็นรายชื่อแล้วนะคะอาจจะไม่ตรงซะทั้งหมดแต่เชื่อว่าส่วนใหญ่น่าจะตรงนะคะกับโผที่ออกมา เห็นแล้วมีความรู้สึกอย่างไร และ คาดหวังว่ารัฐธรรมนูญฉบับถาวรหรือว่าการปฏิรูปประเทศที่จะนำไปสู่เนี่ย จะพอ เป็นกำลังใจได้ไหมคะ
ผมมองว่า ท่านเหล่านี้ ไม่มีวุฒิภาวะ
อืม
พอที่จะรับผิดชอบปัญหาของประเทศ
ค่ะ
ถ้าคนมีวุฒิภาวะเนี่ยจะต้องรู้จักคิดรู้จักใคร่ครวญ แล้วก็จะได้คำตอบแก่ตัวเองคือคำถามจะต้องถามว่า เรามาจากไหน
ค่ะ
เรามาจากไหน เรามาทำหน้าที่สำคัญเนี้ยมาโดยวิธีใด
ค่ะ
ถ้าเห็นที่มาแล้วเนี่ยก็จะตอบได้เลยว่า มันเป็น สถาบันที่เรียกว่าเป็นสถาบันนิติบัญญัติของชาติเนี่ยมันไม่ได้
ค่ะ
ก็ต้องรู้ตัวนะ ต้องรู้ตัว แล้วยิ่งเข้ามาเป็นสมาชิกเข้าแล้ว ยังคิดจะไม่แสดงบัญชีทรัพย์สินต่อไปอีกยิ่งเพิ่มอีกหลายเท่าตัวผมถือว่ามีความไม่สุจริตตั้งแต่เบื้องต้นก็แล้วกันผมกล่าวหาอย่างนี้ คือกล่าวหาว่าจิตใจไม่สุจริต
ค่ะ
ไม่รู้ว่าเคยร่ำรวยมาแต่ไหน ตอนที่ประกอบอาชีพราชการ
ค่ะ
แล้วก็ไม่กล้าถึงไม่กล้าที่จะแสดงทรัพย์สินได้
ค่ะ
ต้องทุจริตมาแน่
อืม
นะ
ค่ะประเด็นสั้นๆก่อนปิดรายการนะคะพอดีช่วงที่ผ่านมาเนี่ยก็มีกระแสเรื่องของการปฏิวัติเข้ามาเหมือนกันเป็นการปฏิวัติซ้อนหลังจากที่พลเอกประยุทธ์นะคะก็กลายเป็นอดีตผบ.ทบ.ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วรวมไปถึงพลเอกธนศักดิ์ปฏิมาประกรณ์นะคะก็กลายเป็นอดีตผบ.สูงสุดพลอากาศเอกประจินจันตองก็จะกลายเป็นไม่จะกลายไปแล้วนะกลายเป็นอดีตผบ.ทอ.ไปแล้ว
ครับ ครับ
พลเรือเอกณรงค์พิพัฒนาสายก็กลายเป็นอดีตผบ.ทร.ไปแล้วเขาบอกว่าอำนาจสั่งการกองทัพจะเปลี่ยนไปอยู่ภายใต้ผบ.ทบ.คนใหม่ก็คือพลเอกอุดมเดชศรีตบุตรบิ๊กโด่งเนี่ยนะคะแล้วก็รวมไปถึงผบ.สูงสุดคนใหม่ผบ.ทอ.คนใหม่แล้วก็ผบ.ทร.คนใหม่ที่ผงาดขึ้นมาพร้อมกัน
ครับ ครับ
กับกระแสคลื่นใต้น้ำกระแสปฏิวัติซ้อนคุณวีระกานต์
อ๋อมีคลื่นใต้น้ำมีกระแสปฏิวัติซ้อนพูดจากันหนาหูในช่วงสัปดาห์ที่แล้ว
อืม ค่ะ
ซึ่งผมไม่เห็นด้วยหรอก ผมไม่ใช่รู้ดีหรอก
ค่ะ
แต่ผมยังมองไม่เห็นเหตุผล ว่ามันจะปฏิวัติซ้อนกันยังไง
อืม
มันจะมา ทำกันอีกแล้วเนี่ยยังมองไม่เห็นเหตุผล
ค่ะ
เพราะฉะนั้นผมก็เลยไม่เชื่อว่าข่าวนี้จะเป็นความจริง ผมไม่เชื่อ
อืม
นะ
ค่ะ แล้วโอกาสที่จะเกิดก็น่าจะยากด้วยใช่ไหมคะ
มันก็มองเห็นว่าจะเกิดก็ยาก
อืม
มันยังไม่มีปัญหาอะไร ที่กระทบใจกันแรงๆจนถึง ขนาดจะเรียกว่า แตกคอกันไปแล้วนะ
อืม
อำนาจเปลี่ยนแล้วเปลี่ยนคนสั่งการแล้วก็จริงอยู่ แต่ว่า ประโยชน์ร่วมมันยังมีอยู่ นะ
อืม
เมื่อประโยชน์ร่วมยังมีไม่ขัดกันด้วยผลประโยชน์ ก็สามัคคีกันต่อไปได้
ค่ะ
อันนี้เป็นหลักธรรมดาไม่ได้พูดถึงชื่อนายกนายขอหรอก
ค่ะ
ผมพูดตามหลักการ
อืมและอย่างที่ผ่านๆมาเคสปฏิวัติซ้อนอะไรนี่ก็ไม่เคยเกิดขึ้นในประเทศไทยด้วยหรือเปล่าคะ
มันจะมีปฏิวัติซ้อนก็ต่อเมื่อ มันมีความขัดแย้งรุนแรงในคณะปฏิวัติด้วยกัน
อืม
นะซึ่ง กรณีที่จะเกิดก็ แม้แต่ปฏิวัติก็ไม่สำเร็จ
อืม
เกิดคิดปฏิวัติซ้อนนี่แหละแต่ว่ามันไม่สำเร็จ
อืมเพราะว่าการจะปฏิวัติเรื่องใหญ่
แต่ว่า เรื่องใหญ่เรื่องใหญ่ คือ ถ้าทำกันบ่อยๆเปลี่ยนผู้มีอำนาจทีหนึ่ง ปฏิวัติกันทีหนึ่งโดยไม่มีเหตุไม่มีผล หลายครั้งนักนะ ผมก็ ไม่แน่นะอาจจะพูดผิดได้แต่ว่าประชาชนเขาก็จะมาเบื่อขึ้นมาบ้าง แล้วประชาชนเบื่อขึ้นมาบ้างแล้วก็ประชาชนก็จะลุกขึ้นมาทำอะไรต่ออะไร
อืม
ขัดขวางกันขึ้นมาบ้างก็จะลำบาก
อืม
ยุ่งกันไปใหญ่
ค่ะ เพราะฉะนั้น
เพราะนั้นการจะเกิดเหตุปฏิวัติแต่ละครั้งมันต้องมีสาเหตุซะก่อน มันมีสาเหตุ ที่จะนำมา
อืม
อย่างคราวนี้ ก็มีสาเหตุ เขาก็ทำ แต่ทำเสร็จแล้วเนี่ยยังไม่มามีความขัดแย้งสำคัญภายในเลย
ค่ะ
แล้วจะมาทำปฏิวัติก็แปลว่าแย่งชิงอำนาจกันเฉยๆ
อืม
ถ้าทำลงไปก็เท่ากับเป็นการแย่งชิงอำนาจกันเฉยๆ
ค่ะ
ทีนี้แหละประชาชนเขาจะเจียวเอาบ้างกัน
<laughs> เนี่ยแหละค่ะคุณผู้ชมกระแสปฏิวัติซ้อนนะคะจะเป็นเพียงแค่การปั่นหรือว่าการกุข่าวหรือว่าเป็นเพียงความเป็นห่วงที่จะเกิดขึ้นก็แล้วแต่นะคะแต่ว่าทางคุณมุมวีรการมองว่าแบบนี้สถานการณ์แบบนี้ไม่น่าที่จะมาเกิดเหตุการณ์ปฏิวัติซ้อนอะไรกันขึ้นนะคะ
ไม่มีครับ ไม่มี
วันนี้ต้องขอกราบขอบพระคุณคุณวีรการมุสิกพงศ์มากค่ะกราบขอบพระคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ฉันกุณธิดาชนกุลนะคะพร้อมทั้งแขกรับเชิญทีมงานต้องขอลาไปก่อนนะคะพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ